เฮ้ยวันนี้ต้องขับรถไปซื้อแกงอีกกับข้าวในบ้านก็ไม่มีเลยเฮ้ย เอาเฮ้ยแล้วทำไมใครเอารถมาขวางไว้แบบนี้เนี่ยเฮ้ยรถฉันชนเสียหายหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเขาเอารถมาขวางไว้ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยใครมาทำอย่างนี้กันเอาแต่พอดูดีๆแล้วนี่ไม่ใช่รถนี่นานี่มันพรมนี่นาเฮ้ยแล้วใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยนี่มันพรม
เต ดิราติเตเตเต ดิราติเตเตเต ดิราติเตเตดิราติเตเตขอโทษนะนายจ้าพอดีรถผมไม่มีที่จอดเลยผมเลยเอามาจอดไว้ตรงนี้ผมขอโทษด้วยนะครับ
เออเออเออนี่นี่นี่รถจริงๆเหรอมึงบ้าไปแล้วแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
จริงครับผมไม่โม้แล้วครับนี่คือรถของผมเองรถนี้สามารถบินได้ด้วยนะลองดูสิครับนี่ราคาแค่สามสิบบาทอินเดียเองนะจ๊ะสามสิบบาทรูปีจ้านายจ๋าสามารถขึ้นมาขับได้เลย <laughs> มึงต้องลองกูเล่นแน่ๆเลย ไอ้เหี้ยมึงบ้าไปแล้ว
ฉันไม่เชื่อหรอกยังไงก็ของปลอมแน่ๆแกเอาของปลอมมาหลอกฉันฉันจะยิงแกซะ มันไม่มีทางที่ผมพิเศษโง่ๆน่าจะลอยได้หรอกนะมันไม่มีเลยฉันเรียนวิทยาศาสตร์มาฉันรู้กฎแรงโน้มถ่วงหมดนั่นแหละแถมฉันก็เป็นนักล่าสมบัติซะด้วยสิ <laughs> เอาพรมวิเศษนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะเอามาเอามาเร็วๆๆยิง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 ทำไมเอาฉันจะยิง
การเคลื่อนไหวเชื่องช้าจังเลยนะครับนายจ้า
หน่อยแน่อย่ามาดูถูกกันนะอย่า
เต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 ยิงไม่โดนเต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 ยิงไม่โดนโอ้ไปดีกว่าเตเตเตนี่ดีกว่า
เฮ้ยอย่าหนีนะไอ้คนขี้ขลาด
นี่ขับมาจนดึกเลย ทำไมผมพิเศษของมันเร็วจังวะทั้งที่มันหนาขนาดนั้นบ้าไปแล้ว ในที่สุดจะก็เจอแกสักที นามาสเตนามาสเต <laughs> นายจ๋าต้องการอะไรจากผมเหรอครับนายจ๋าต้องการผมพิเศษอันนี้เหรอผมไม่ให้หรอกนะอันนี้มันแพงสามสิบรูปี
เออน่าฉันจะเอาไปโม้ให้แฟนดูแค่นั้นแหละนะขอยืมหน่อย
ไม่ให้หรอกครับใส่เดียวกับผมก่อน
เอาไอ้เหี้ยบังเล่นลิ้นได้นะมึงมาสักหมัดสักหมัด กูชอบแดกหมูสับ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 
ไก่ย่าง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 
หมูสับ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 
แกน่ะไปไม่ถึงความจริงแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
<laughs> นายจ๋าสู้ผมไม่ได้แล้วนะครับนายจ๋าเอ๊ะไอ้แล้วนี่หายไปไหนเนี่ยเอ๊ะหายไปไหนน่ะเอ๊ะเอออยู่นั่นแล้วจ้ะนายจ๋า โลราคาเป็นล้านดา หมูสับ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 
ไก่ย่าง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 
หมูสับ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 ถึงเวลาตายของแกแล้วไออินเดีย ย่า
ในที่สุดฉันก็ฆ่ามันได้ถึงฉันจะไม่ได้ผมพิเศษก็เถอะแต่ฉันก็สามารถฆ่ามันได้
กะลำปีอยู่ๆฉันก็ขยับตัวไม่ได้นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น แล้วผมพิเศษของเจ้านั่นหายไปไหนแล้วของไอ้เจ้าแขกคนนั้น ของเจ้าบังคนนั้นไอ้เจ้าอินเดีย มันหายไปแล้วจริงๆด้วยผมพิเศษนั้น
นามัสเตนามัสเตให้มันได้อย่างนี้สิการจะจัดการแกนั้นมันต้องใช้รถราคาแพงๆหรอกตายซะไก่ย่าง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 ไก่ย่า
ง เออกะหล่ำปีเออ บอกแล้วอย่ามาดูถูกผมพิเศษของฉันนะจ๊ะนายจ้า <laughs> ไปแล้วเตดิระเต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  ดิระเตเตเต ดิระเตเตเต
นามาสเตนามาสเตให้มันได้อย่างนี้สิ